อีกหนึ่งเรื่องให้ได้ดูกันนะครับผมว่าเป็นนวัตกรรมดีๆที่อยากจะให้ได้ติดตามได้ดูกันนะครับที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน้องๆนักเรียนนะครับก็สามารถคิดค้นนวัตกรรมในการที่จะนำ เมนูสุดฮิตอย่างต้มอึ่ง
ฮะ
เอามาบรรจุอยู่ในกระป๋อง
อุ้ย
โอ้โหส่งขายไปทั่วประเทศเรียกได้ว่าหิวตอนไหนแกะป๋องออกมากินได้เลย
อืม อึ่งป๋อง โอ้ย
ใช่ครับ อึ่งต้มอึ่งป๋องที่เห็นแล้วต้องอึ้ง
โอ้โห
อึ้งจริงๆเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนฮะนี่แหละครับ ทุกคนนะฮะของแผนกอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาต้องมาชมต้องมาดูเพราะว่ามีน้องๆที่เขาคิดค้นได้เรียกได้ว่าโอ้โหน่าชื่นชมจริงๆเลยนะครับกับต้มอึ่งกระป๋องโอ้โหเป็นการต่อยอดอาหารท้องถิ่นและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย
อืม
ก็คือเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับก็คือเพจที่นี่นครราชสีมาได้โพสต์ภาพต้มอึ่งกระป๋องซึ่งเป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่สี่ด้านผลิตภัณฑ์อาหารของนักศึกษาแผนกอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาครับ คือเขาเนี่ยผุดไอเดียเพื่อต่อยอดอาหารท้องถิ่นและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพราะว่าวัตถุดิบก็คืออึ่งเนี่ยมันจะมีมากนะ
อืม
ค่ะ
ในฤดูฝน
อืม
จำหน่ายเนี่ยนะฮะกระป๋องละหนึ่งร้อยบาททีนี้ล่ะยังไงไม่ต้องรอทานเฉพาะฤดูฝนแล้ว
ค่ะ
อืมใช่
หน้าอื่นฤดูอื่นก็ทานก็ได้คุณเคยเห็นไหม
ไม่ต้องรออึ่งร้องเลย
คุณเคยเห็นอึ่งเวลาโดนต้มไหมไหม
มันจะพอง
มันจะพอง
ค่ะ
ค่ะ
ๆ <laughs> คือคนที่เขาชอบทานก็มีกันอยู่เยอะนะคุณผู้ชมนะ
อืม
เนี่ยฮะพอต้มได้ที่แล้วก็บรรจุใส่ในกระป๋องเขามีกรรมวิธีของเขานะครับเป็นไอเดียของนักศึกษาที่นำเอาอาหารพื้นบ้านใกล้ตัวมาทำเป็นอาหารกระป๋อง
ค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าจะสร้างรายได้ดีในของตลาดทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของผู้บริโภคด้วยนะครับเอ้าใครสนใจอยากลองสั่งไปทานไหมเล่า
ใช่ อืม ค่ะ นี
ดีเลย ทำไงคะ?
่
นี่เลยครับก็สั่งไปได้นะครับที่แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา
อ๋อ
ผมมี Line ให้ด้วย
มี Line ได้ด้วยอ่ะ
อืม
Line ไอ ดี คุณรีบแอดไปเลยถ้าคุณสนใจอยากจะกินอึ่งที่เห็นแล้วอึ้งแบบนี้
ค่ะ
P R E M เจ็ดสองหก อันนี้เจ็ดสองหกผมไม่รู้มาจากไหนนะไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องความเชื่อนะจะบอกให้
ค่ะ เป็นชื่อ
คือ
อาเป็นชื่อ LINE เขานะ
Line
อยากจะให้ดูอยากจะให้เห็นถึงความสามารถของเด็กไทยที่สามารถพัฒนา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารใส่ลงไปในกระป๋องแบบนี้แล้วสามารถเก็บเอาไว้ได้นานพอสมควร
อ่า ใช่ปูยังมีเป็นกระป๋องเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมเนื้อไก่เดี๋ยวนี้ก็มีมีหมดแหละทูนั่งทูเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อึ่งก็อยู่ในกระป๋อง
โอ้โฮแล้ว
ดิฉันไม่เคยทานนะอึ่งใครเคยทาน
ไก่
ไม่เคยครับ
ค่ะ
เคยทานแต่เขียด
เฮ้ยเขียดเหรอ
จริง
จริงดิ
จริง
ทานด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญ?
ไม่ตั้งใจ
<laughs>